น้องเรนโบว์นะครับ น้องเป็นสุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เป็นลูกผสมบางแก้วไหม ตัวใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวจะตัดขนให้เพราะว่าน้องขนเสียแล้วขนเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ดูว่า ผิวหนังน้อง มีผื่นแดงผื่นคันไหมเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยขนมันจะเก็บความชื้นที่ผิวหนังและขนนะทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันได้ทำให้เกิดกลิ่นอับทำให้เกิดการสะสมเห็บหมัดไรนะครับ แล้วก็เก็บสะสมความร้อนในร่างกาย เพราะฉะนั้นตัดขนสั้นจะช่วยลดความร้อนสะสมในร่างกายได้นะครับ ช่างลูกตาลกำลังตัดขนให้กับน้องคิสุนะ น้องเบิร์ธเดย์ ตัดขนกันอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ หลังจากที่เราโกนขนสุนัขออกนะครับ อันนี้จะเป็นสภาพผิวหนังที่เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของโรคผิวหนังแล้วนะ เพราะว่าผิวน้องเริ่มเป็นขุยแล้วมีราดำๆนี่เห็นไหมครับในกระจายอยู่ทั่วเลย เดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วก็ใช้แชมพูสมุนไพรสูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวในการดูแลสภาพผิวหนังและขนให้น้องนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ปรับสภาพผิวหนังและขน ลดผื่นแดงผื่นคัน ลดการสะสมเห็บหมัดไรได้ด้วยนะครับ อันนี้พวกนี้เราจะขัดออกให้นะ พวกจะเป็น ขุยสีดำพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้อง อาบน้ำตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง น้องบางแก้วนะครับ หลังจากที่เราโกนขนให้น้องแล้วเราก็มาอาบน้ำนะ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ตรงที่เป็นร่องรอยผิวหนัง ตรงที่เราบอกไว้ที่เป็นขุยนะครับ แล้วก็มีรอยแดงๆเป็น พวก รอยผื่นแดงนะครับ ผื่นคันนี่เกิดจากการสะสมความชื้นจากขนที่ยาวๆนะครับ ความชื้นสะสมไว้ที่ผิวหนังและขนเนี่ยมันทำให้เกิดเป็น ผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องได้นะครับ เราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะในการที่จะดูแลปรับสภาพผิวหนังและขนให้น้องนะครับเราจะได้ ลดผื่นแดงผื่นคันนะครับ ลดพวกอาการผิวหนังแบบนี้นะครับ ลดพวกเห็บหมัดไรได้ด้วย ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูติดต่อเข้ามาได้ครับ 0866404443 ครับ อันนี้เอาไปผสมน้ำแชมพู 1 ส่วนต่อน้ำ10 ส่วนนะครับ แล้วก็แช่หมักไว้บนตัวสุนัข 10 นาทีทำ2รอบนะครับทำสัปดาห์ละครั้งนะครับ พวกผื่นแดงผื่นคันพวกนี้ก็จะลดลงครับ ใจเย็น เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ 0866404443 ID Line 6404443 นะครับรายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในการทำงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณครับ